สุขสบายดีเด้อมื้อนี้แม่ป้าเข้าป่ากับสาวพรอีกแล้วพี่น้อง เข้าไปหาหน่อไม้เนาะแม่ตู้เนาะกับแม่เท้านาพร้อมเด้อพี่น้องนี่ดิ พากันเข้าไปโอ้สาวพรเพิ่น
อย่าไปเด็ดหนามมันนะเด้อ
กับแม่ตู้แม่สาวพรพร้อมพี่น้อง นี่เพิ่นสิ
จะคิดว่ามันสิขาดเพราะไม่ขนาด
สาวพรเพิ่นกำลัง เออน่าแทนป้ากับไปสิฮู้ว่าเพิ่นสิอันนั้นเนาะ <coughs> เข้าป่าได้เห็นเขียดก็เอาเขียดพี่น้องสิพากันไปหาหน่อไม้เนาะทุกคนพาเพิ่นกับพอดีหน่อยอันนั้นว่าป้าเอ้ยเฮามักของใหญ่ได้บัดผ้าก็คือบ่มักของใหญ่เนี่ยบ่สะพร โกยพุ่นนะ นี่
ที่ใด
มันกลมคักว่าไปป้าอีกแล้ว มาพี่น้อง
เอาสัตว์จะตัดไม่ค่อยได้เด้อค่ะว่ามันกลม
นี่พี่น้อง สิพากันเลาะป่าเลาะดงเพราะว่าแม่ป้าก็บ่ได้เข้าไปเหิงเลยเนาะพี่น้อง
เออกลมงามเลยเฮ้ยไม่ชนะ
จะพากันไปหาหน่อไม้ตาเหิงมาพี่น้องมื้อนี้แม่ป้าก็สิเข้าไปหาหน่อไม้เนาะพี่น้องป้าไปเบิ่งนำกันว่าสิได้หลายปานใด ไปกับสาวพรพร้อมเด้อป้าก็พายกระถงกระเที่ยวพี่น้องพุ่นนะ
นี่ดูนี่ป้าเนาะไม่ชนะ
เด้
ยามนึกจะขี้ขาดเจ้าเฮ็ด
กับสาวพรพร้อมพี่น้องไปเข้าไปป้าไปเข้าแล้วมื้อนี้
ดึงลง บัดมันกลางแล้วกันดึงหักลงเลยน่วง
น่วงเลยเจ้าทางนั้น
เออคอยชินวงแล้วคดหักคามก็ตอน กกหนังตอน
น้ำเด้อสะพร มาเบิ่งพี่น้องเข้าป่ามาดอนไปหาเลาะหน่อไม้ก่อน
เป็นคนน่วงลง ทำคนหลบเก็บคนนี้แล้ว
แม่ตู้กับสะพรตัดไม้เฮ็ดด้ามเสียมเลยพี่น้อง สะพรก็เป็นผู้ <laughs> แม่ตู้ก็โยพาไม้อะนะมันเป็นไม้แก่นเนาะแม่ตู้ในมือเจ้าเนาะเป็นเนาะ
มันก็มันก็กิว
มาปองกิ้วติอะนะ
อ๋อ
เออแม่น ไปกันสี่คนเนาะทุกคนมีแม่สะพรแล้วก็แม่ตู้แล้วก็แม่ป้าแล้วก็สาวพรเด้อทุกคนไปไปไป ไปเบิ่งนำกันพี่น้องว่าสุข่อยสิได้บ่หน่อไม้มื้อนี้ มันก็ตกมันก็ตกหน้าแรงละได้ยามนี่ก็ หน่อไม้ก็สิบ่อยากมีปานใดแหละ ไปลองเบิ่งว่าสิได้ส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะ โอ้สองคนทุกคนยังพากันเมากระมุกขมุมอยู่ มาพี่น้องไปหาหน่อไม้แล้วมาพอพักที่ส้มด่างโคมทุกคนพุ่นนะ แม่นเบิดเด้อพี่น้องเคี้ยวซิวอื้ออยู่ป้าหลายกหลายแทหลายว่าพี่น้อง นี่คือผักบานๆเด้อพี่น้องอยู่หนองนาแม่ป้าพุ่นน่ะหลายกหลายอหลีผักที่ส้มด่างขมพี่น้อง พากันออกแต่ป่าหน่อไม้แล้วก็พากันเลาะพุ ทำไมตู้ก็ไปทางพูนคอยสะพอนก็ไปทางพูนพี่น้อง ป้าก็มาทางพี่ ตาสะอ่อนเนาะพี่น้องผักอีส้มดังขมงามงามพี่น้องพุ่นน่ะถือกับน้ำเหมาะยามมื้อเช้าพี่น้องเอ้ยคักแท้คักว่าพุ่นน่ะ ไปเห็นแล้วก็เป็นตาสะอ่อนพี่น้องงามคักงามนี่ น่ะเขียวซิวอยู่ มาพี่น้องพากันไปมื้อนี้จักสิได้อีสังมาเบิ่งนำกันเนาะพี่น้อง พากันเลาะป่าเลาะดง บ่เข้าป่าเลาะเข้าดงกะหึงเติบแล้วมื้อนี้สะพรโซนมาหาหน่อไม้พี่น้อง พอได้แกงว่ะถ้าเบิ่งเนาะพี่น้องได้หลายเลยน้อยแม่ป้าก็สิถ่ายให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อตอนแกงเด้อ หน่อไม้ก็เคี้ยวตะโกว่าสะพรว่าพี่น้องบ่ได้
คุณท่าน
จักหนอ ว่าละยามนี้มันบ่อยากป่งปานใดเนาะอาเนาะ
เสียมเดี๋ยวอะไรก็จะเอาอะไรค่ะ เอาของ
มัทนา ป้าเขาเอากระโดดใหญ่เลย
หาเด้ มามาที่เฮาบัดนี้เฮาสิได้
เบิ่ง
เจิงได้บ่เห็น
ชื่อเชิงนะฮ่าฮ่าฮ่า เชิงมือขอยชี้เด้อซื้อ
พยายามมันตกลงหลุมแล้วเสียมมีแถวถึงอยากจะลุยลงมองใดมองหนึ่งนี่ค่ะ นี่เห็นบ่นี่ก็มีแต่ช่องว่าง แต่บ่เห็นเสียม ค่ะ
เชิงนั่นแหละเชิงที่
นี่เจิงนี่ก็เป็นหูกระป้องอยู่ค่ะแต่บ่เห็น
บอเชิงโต๊ะ
ก็เอาหยังก็หน่อไม้บ่แหละหรือว่าเฮ็ดให้ใด
เออก็เอาหน่อไม้
แล้วบางเสียมคิดผีมันยิ่งก็ลงมา
เนาะเสียมันบ่ได้แน่นเนาะแม่ตู้
เบิ่งเบิ่ง
แน่นนะยังใช่แน่
ไปถ่ายคลิปเดี๋ยวอยู่
ก็เดี๋ยวเห็นก็ตัวเสียมันนั่นคนนี้ยืดดูคน
เอากะ กะในหันละคอยเห็นนะตอน อันอันนั้นมันอลีคอยไปชิตัวบ่
เออห้างตากระสอบนะ
อืม ว่าไม่ธนาเพิ่นว่าเห็นกับตัวเสียมก็เห็นกับตัวเสียมมันเลยคอยไปชิตัวบ่
ใจ อ่ะซองว่างนี่ก็บ่มีนี่ซองว่างนี่ก็บ่มีผู้เห็นแล้วบ่ได้อยู่ผู้ สายตาบ่ถึงบ่บ่บ่อยู่ที่
อืม
คันค่อยคานี่ใจสิเป็นน้ำลงจะหมายค่ะบ่
อืม
นายอันนี้โอ้เอา
ป้าว่าบ่ป้าไว้
งานมันหมู่จกแหละอีนายนี่จกใช้ได้จกก่อนไว้ไปบ้านไป
บ่ ป้าป้าไว้นี่แล้วก็เฮาก็เมื่อบ่แล้วแล้วจังอันนั้น
นาเนาะ ได้แล้ว
นี่
มันก็อยากขอโอ้ย
นี่นี่นี่
เสียมเกาะ
โอ้
มิธนา
ย บุอนามัยพี่น้องเอ้ย หน่อไม้หน่อใหญ่บนละผมก็จนเคะเบิดไม่เท่าหน้าเอ้ยนี่นะ แหน่งก็ใหญ่ได้แล้วไปไป
ได้บ่
เบิ่งแหละนะ ผมก็บ่ได้ถืออย่างมาป่า
อิน อีนายเมธนาเพิ่นกา หมู่ตกก็จันบ่อยหับได้แบ
มาทุกคนนี่แม่ป้าไปหาหน่อไม้ก็คือว่าแล้วพี่น้องได้สองสามแหน่งไปเห็นมะกอกก็เก็บมะกอกพี่น้องได้ผักขะแยงงามพร้อมนี่นะ เอาดอนมันสุ่มเนาะพี่น้องมันก็งามๆนี่นะ ไปก็คำเมตู้เด้อทุกคนไปบอกหลายไปเมื่อแกงบาทนี้ไปพี่น้อง เมื่อแกงน้ำกันพวกเมตู้
พากันนั่งนั่ง
เอายังไงดี
มาเบิกมาทุกคนนอกจากมาหาแล้วก็สิมาปอกเด้อพี่น้อง ว่าสิได้หลายส่ำใดเนาะทุกคนเนาะ
อันนี้
ยาวไอ้ป้าพี่เถาะ โอ้ บ่ได้ซัดซื่อเด้อพี่น้องคำว่าไปหาหน่อไม้ก็ฮู้บ่จักว่าซั่น เห็นกระปูก็เอากระปูเห็นมะกอกก็เอามะกอกอีป้าก็ <coughs> โอ้เป็นไอนี่เด้พี่น้อง
มากอกฮักกะหล่นเนาะ อยู่ดงเฮาฮักกะสุก
มะกอกอืม ป้าก็เก็บมะกอกมาไว้ใส่ตำมะฮุ่งเพราะว่ามักกินตำมะฮุ่งเนาะทุกคน นี่พี่น้อง ยังไม่ตู้ยังบ่ทันได้มาเถอะเนาะทุกคน แม่นาง
แม่นางจะเป็นเมื่อก่อนก่อน
วันนี้แม่ป้าจะให้แม่ตู้แกงให้กินเด้อพี่น้อง ว่า เราสิเมื่อปะเลยว่าสั่น นี่ยายนางอันนี้ก็สะพอนก็เก็บไปป้าก็เก็บ ผักขะแยงพอก สะพอนได้เฮ็ดกระด้างพร้อมเนาะพี่น้อง มาพี่น้องมื้อนี้แกงหน่อไม้ก็สิมาแกงอยู่ เพิ่นสาวพรเด้อพี่น้องเพิ่นบ่แม็กพี่น้อง บ้านสวนสาวพรบ่แม็กเนาะทุกคน หาบ่ได้แม่ป้าก็สิมาโปกทาแม่ตู้เนาะพี่น้อง นี่พี่น้องเฮ็ดกระตุ้นจ้ะ คือเฮ็ดกระตุ้นอันที่มันออกตามขอนแล้วมันกระแดงพี่น้อง แม่ป้าเห็นก็เก็บผมอีนายนี่ได้หอยหอยกับกี้พร้อมเลย
อืมมันเป็นงมเดียวเดียวนะหมูไปป่า
อืม ได้หอยกับกี้พร้อม
หมูบ่ไปป่าก็จะได้หลายหน่วยอยู่
ป้านี่เก็บมะกอกคอยบอกคอยเก็บมะกอกทาเด้อ เก็บมะกอกตอนจะลงไปอันนั้นนะ
ป้าคำแม่นงมนี่ได้ป่าเลย มื้อหน้าจะงมเมื่อเมื่อไหร่ก็ไม่ทันนะ บัดเฮาสิเมื่อบ้านแล้วเฮาจะลงงม
ออกมาจากป่าแล้วก็สิพากันมาปอกเกงหน่อไม้อีกแล้วพี่น้อง ป้าใส่ไม่ตู้เกงให้กินเพิ่นยังบ่ทันได้มาผู้ยังย่างมาอยู่ค่ะ อีป้ามาก่อนเมื่อยแห้งเลย แข่งแดด ก็ได้อยู่ได้ได้พี่น้อง มันเฮ็ดกระตุ้นจ้ะ มาปอกหน่อไม้เนาะพี่น้อง อืม มาแกงหน่อไม้เทกน้ำกันเด้อทุกคนเด้อ นี่ก็สิมีแม่ตู้แม่สะพรนำเนาะพี่น้องมา สิให้เล่าอะไรแกงมาเนี่ย ป้าสิปอกทาเพิ่นก่อน ถ้าเบิ่งของแม่ตู้ได้หลายส่ำใด
เอาจะออกมาเขาว่าว่าเหม็นนี่
น่ะข้อยเห็นในเฮอยู่ลุ่มน่ะจะแน่มึงในคืนเจ้าค่ะ เพราะว่าต้องเป็นแนวนัดค่ะว่ะ
อืม แม่นแม่นยังบ่ได้เช็ค
อืมน้ำประเดะหูลงหันไผจัก
อืม
จะว่าคือค่อยบอก
คือกัน
ไปหาหน่อไม้ช่วงนี้มันก็เป็นช่วงหน้าแล้งเนาะพี่น้องได้ก็ได้ส่ำนี้ก็ยังดีแล้วทุกคน มันก็อยากอึดได้คันมองใดคนมักฮักแล้วมันก็สิโป่งอยู่คันมองใดคนบ่มักฮักมันก็บ่อยากโป่งปานใด
ชุมคุณห้องน้ำเช้าหรือบ่คือว่าไปเลย
อืม ถ้าเบิ่งก่อน
แล้วแล้วบ่ปะ
อืมแล้วเลยได้ มื้อนี้ก็แดดเด้อพี่น้องบรรยากาศก็เดี๋ยวก็หนาวเดี๋ยวก็ร้อนมามันคือร้อนๆจังไดนี่แหละ ป้าเราเป็นหวัดเป็นไอเลยพี่น้อง แซ่บเด้อพี่น้องที่แกงหน่อไม้กลางเว็น มื้อนี้บ่ได้แกงอยู่เถียงนาแม่ป้าเด้อทุกคนมื้อนี้มาสิมาแกงอยู่อัน นาเฮิรนอันเฮิรนสวนบ่แม็กพี่น้องสะพรพี่น้อง มาแล้วเพิ่นเหมาส้มดูได้อีนายอ่ะ
อืม
พี่น้องหน่อไม้ค่ะ
คนเมื่อยก็กินส้มเฉยแล้วก็ยังบ่
ป้า อาบน้ำตัวมีแฮงมาหน่อยๆหนึ่ง หน่อไม้น้ำเหมาะเด้อทุกคนแบบหน่อไม้เฮาหามาแล้วเฮาแกงกินโลดน่ะแซ่บพี่น้อง ก็คือแบบเฮาอันน่ะค่ะ ก็อยากแฮมคืนเนาะถ้าเฮาซื้อแถวตลาดกะ
ตลาดโรงเห็นน้องแฮมขึ้นนะคันตลาดมันน่าจะบ่แฮม
อืม แถวเขามันซุ่มมา
เขาโฮดไว้เขาปลูกไว้เลย
เออ
เขาปลูกแล้วเขาก็โฮดไว้แมลงมันปีเขาเห็ดเป็นสวนโหลด วันหน้าเขาแม่เธอเนยอ่ะ
ให้แม่ตู้เด้อพี่น้องเฮ็ดแกงหน่อไม้ให้กินมื้อนี้แม่สาวพรเด้อพี่น้องนี่เราจักอยู่แม่ป้าก็สิมากินฝีมือเพิ่น ข้าวตะกี้คือพ่อแม่เฮาแหละพี่น้อง โอ้แม่ตู้ก็ให้แม่ เบิ่งทุกคนการตำยานางเนาะพี่น้อง เห็นบ่แม่ป้ากับสาวพรแกงหน่อไม้ยามใดก็มีแต่มักตำยานางเพราะว่าแม่ตู้เราก็เฮ็ดเฮ็ดบ่เราก็ยังมาตำยานางเด้อพี่น้องนี่นี่ นี่ตำเอาเด้อทุกคนแต่ดึกดำบรรพ์พี่น้องพ่อแม่พากินแต่ใดมาแล้ว มื้อนี้แม่ตู้เด้อทุกคนเฮ็ดกินให้กินเด้อพี่น้อง อีป้าบ่ได้เฮ็ดเพราะว่าแม่สะพรเด้อพี่น้องเฮ็ดให้กิน เฮ็ดแกงหน่อไม้แบบบ้านๆพี่น้องนี่เด้มีเขียดนาพร้อมพี่น้องเนาะแม่ตู้เนาะยังกระปูนาน้ำเนาะแม่ตู้เนาะ
อืม
แกงใส่กันเนาะพี่น้องไปตาหน้ากินถ้าเบิ่งว่ามันสิไปตาหน้ากินส่ำใดเนาะพี่น้อง อาหารแบบบ้านเฮาเฮ้อ
เจ็บ เคยนี่คนละก็ยาก
นี่กระปูนา
อืม
เยิงดูแม่ใหญ่ นี่เห็นแต่มือก็ได้โอ้โหปูนเนี่ยพี่น้อง ป้าเป็นตะมันเนาะแม่ตู้เนาะ
อืม
กระปูนาตัวแม่เด้อทุกคนนี่แม่ตู้เรากำลังล้างสิใส่แกงหน่อไม้พี่น้อง น่าโอ้ เราขุดกระปูถึงเฉยอีป้าขุดบ่ถึงอย่าว่าขี้ข้านก็แม่นอีป้า <laughs> บ่แพ้ฮอดแม่ตู้ คนนะเราล้างสิเนี่ยเตรียมแค่แกงหน่อไม้เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้แม่ตู้สองแม่ตู้เฮ็ดของให้กินอีป้าบ่ได้เฮ็ดกินเด้อทุกคน แม่ยางสะพรมาเบิ่งทุกคนแม่ตู้แกงเลยเด้อพี่น้อง นี่คือแม่สะพรเด้อพี่น้องเราเฮ็ดแม่ป้าอยากกินฝีมือแม่ตู้พี่น้องแม่ตู้เจ้าแกงนะเด้อแกงก็อยู่แดดเด้อพี่น้อง มาเบิ่งแม่ตู้เราแกง ป้าเป็นตาแซ่บอหลีพี่น้อง บ่จักกระปูบ่จักเฮ็ดกระตุ้นบ่จักเขียดภาษาบ้านเฮาเนาะพี่น้องซัมมะปิ ป้า ให้แม่ตู้เฮ็ดกินให้กินพี่น้อง เป็นตาแซ่บน่ะหลานกระหม่อมว่ะหลานใครกะ มาดูพี่น้องโพดคักอหลีนี่พุ่นนะ แกงอยู่เฮิรนสาวพรเด้อทุกคน เดี๋ยวมาเบิ่งตอนกินเนาะพี่น้อง พุ่นนะอืมโพดคักอหลีทุกคน มาเบิ่งนี่ นี่โอ้ยแกงหน่อไม้ยามเที่ยงพี่น้อง มากินน้ำกันเด้อพี่น้อง แม่ป้าก็บ่ได้เอาเต่าไปพ่อแม่ตู้เราก็แกงคาแดดเลยเด้อทุกคนเด้อพุ่นน่ะ สีสันเป็นตางาม ก็เคี้ยวคักเด้อพี่น้องตำยานางเอากันนะ เป็นตาแซ่บอหลีอันนี้ จะน้อยไปเบิ่งตอนกินเนาะพี่น้องมื้อนี้แม่ตู้มาแกงหน่อไม้แกงหน่อไม้ให้แม่ป้ากินเพราะว่าเพิ่นสิเมื่อ เพิ่นมาหึงแล้วเพิ่นว่าเพิ่นสิเมื่อบ้านพี่น้อง แม่ป้าก็เลยอยากกินฝีมือแม่แม่ดองนี่เราแกงให้กินป้าเป็นตาแซ่บ ไปไปเบิ่งตอนกินเนาะทุกคน มาพี่น้องมากินข้าวน้ำกันเด้อทุกคนอ่ะอ่ะสบายดีกล้องนะลูกสบายดีกล้องเด้อมื้อนี้ แม่ป้ากับใบข้าวมากินน้ำแม่ตู้แม่สะพรเด้อพี่น้องเพชรบ่แม่ใหญ่ ฮ่าแม่ใหญ่สิเพชรแล้วเนาะเพิ่น
เขาเจ้ามาเฮ็ดเที่ยง
ข้าวบักละลายนึงนะแม่ใหญ่โอ้
ความมันละ
หลานเจ้าเฮ็ดแล้ว เห็น
มาตักโลดเที่ยง
เป็นยังนั่น บ่
ลูกบ้านเดียวหนึ่งเนาะไม่เท่านา น้ำทานยายากินไป มาพี่น้อง ใบข้าวเฮ็ดแล้ว
มาแกงความเลยได้เด้อ มึงข้างในแน่
ชิวเว้ยเกี่ยววะจะดอกไม่เท่าได้
อีอันนี้ก็บ่จักหด
อืมแซ่บไปเลย
อ่ะกิน
กินบาทนี่ กินแบบนี้แหละมา ให้แต่งให้หลานให้ยังเยียบ บ่ลูก แซ่บได้ไหมตู้เอ้ย อืมเสียดายที่เก็บกินก่อน ทำไมหาอึดเด้อในทางงานเอ้ย มาทุกคนมากินน้ำกัน มากิน คนเลยกินฝีมือแม่ตู้เนาะ แถมยังกินฝีมือใบข้าวอีก เหยียบกระตุก แม่บ่ใบข้าว
มันมันบ่แพง
โยไปเหยียบอันนี้โลด อืมเขาไม่ได้เหยียบเธอแล้วเราเหยียบอันนี้มันก็เลยกระเด้งขึ้น เจ้าก็ดื้อแท้ลูก หืม หืม ข้าวพรบอกกินบ่
ได้
อย่าเขา กินเหรอ มาทุกคนกินข้าวกับแม่ตู้นะพี่น้องแม่ตู้แล้วสิเมื่อปะแล้วพี่น้องแล้วมามาเสียหญ้าเดินเทินสะพรพี่น้อง ป้าแสบมาเลย อะไรแม่ตู้เฮ็ดอย่ามาแหละ อ้ำลูกอ่ะ อ้ำมา บอกกินหลานกะเจ้าอย่าไปเหยียบอีกได้ลูกแม่เสียดายแกงหน่อไม้เด้ ลูกหลาอย่าเหยียบแล้วแพงเด้อ อืมหลานข่อยโอ้มีหลานไปสิอะไรพี่น้องเอ้ยแซ่บเนาะแม่ตู้เนาะกินกับหลานเนาะ แถมยังเย็บผ้าข้าวความนี่ บ่ มั่ม อืม
เขาบ่จบฮะ
มันมาจุ่มนะ มันมาจิ้มนะ
คนหน่อยไปทางไหน
เขาอยู่เที่ยงจ้ะเขา มาไม่ตู้เอ้า พากันหัวขวัญกันไม่เท่านาอยู่
ว้าย
หลานสาวกินข้าวกับหลานสาวแซ่บ
อ่ะกินโลด
อืม เอาละฮะแบบนี้แล้วลูกบ้านหนึ่งแล้วก็รีบไปเย็บอันนี้โลดเย็บ พากระโตก แซ่บได้ไหมตู้จะว่าบ่แซ่บ กินลูก อ่ะใส่ข้าวอ่ะใส่ข้าวแม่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 
ยำ
อืม
อ่ะเก่งลีไปข้าวต้มมือต้มมือแน่ ป้าดมากินข้าวกับแม่ตู้เด้อมื้อนี้เด้อ แกงหน่อไม้เจอหลานสาวเย็บกระโตกเฮกวบเลย อือฮึ แซ่บเลยอันนี้ แซ่บเลยตบมือลูกตบมือ ตาแม่มรถบ่ป้อนนี่แม่ก็ยอม อืมเออ เอาแม่มดูอ่ะ แม่มใส่ข้าวอ่ะ กินแต่ไม่ใหญ่เอาไปทางไม่เท่าหน้าเพื่อจิบข้าว
บ่ได้คนบ่กินได้คนกินนะมั้งอืม
เจ้ากิน เออยา
เออ
อืม
เออหันเด้ป้อนข้าวใส่ปะกับคายเลย ล่าคือบ่กินเนาะลูก
เจ้าลองกินข้าวค่ะ
เด้นี่นะกินคือกันกินคือกัน
กินมา
อืมมันพริกเล่นกันอืม
อืม แซ่บเลยไม่เท่าเออ
เอาอีทองอืมที่อีทอง
ฮะ
ไปไปลงเห็นมา
บ่
ไม่เชื่อเลยนี่เห็น
ไปเถอะ ไปมา
นะอย่าแล้ว
มันเห็ดเพียง
อ่าหลุดเหรอ
มันกินนะแกงใหม่
บ่มากินกะ
ตาเฮาเลยนะแม่ตู้ตามคนตาเฮาจัดไป
แม่ยังอยู่ตรงเห็นผมอ่ะ
อันนั้นได้รถผีเพียง
อืมมาแต่ผู้เดียวผู้ขับรถ
เพราะว่า
มาน้ำกัน
ก็คือบ่เห็น
อืมเขาลงจะรถงอก
เราบ่เห็น อืมนอนเป็นตู้เนาะ
อืม
หัวกันบ่
น้ำเขา
ลงจะรถเป็นเขาเฮิรนไทย
เขาบ่ทันเห็น
แซ่บเด้อพี่น้องกินแบบบ้านๆกับแซ่บหลายอย่างใส่ แซ่บแล้วไม่ใช่อ่ะลูกอันนี้ทำไม กินข้าวกับใบขาว อืมฮึ บอกเขียดมันมันเลยเนาะไม่เท่านั้นเนาะ
เขาไปเอาน้ำก่อน
อืมเผ็ดแล้ว
บอกไว้
โอ้ยมันตูเรากินเผ็ดบ่ได้เลย
ฉันตอนมันก็บ่ยอ
เอาน้ำมาลองกันด้วย
ไปเด้อไปเด้อไปเอาเด้อสาว
บักแกงเอิงแขนแอกแลกอยู่
ได้ก็ไม่ทุก
มีสายจะงนเขาเบื่อ
อืม เออนี่นี่ลูกนี่อ่ะแม่แม่แม่อ่ะ อ่ะแม่แม่แม่แล้วลูกจำกินอ่ะจำกินลูก อืม มากินแกงหน่อไม้ตอนเช้าน้ำใบข้าวกับอีป้าเด้อหาเลยแบบนี่ลาตัวนี้ลูกแม่มตัวนี้ ลาแม่มบ่ได้นะมันเผ็ดลูกมันเผ็ด เด้อคนเก่งเด้อ อ่ะอ้ำเก่งลิอ่ะแม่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 อ่ะ แม่มข้าวไหมมั่มเนี่ยอ่ะกินข้าวเนี่ยอ่ะเก่งลิเนี่ย อ้ำไว้ลูกอ้ำไว้เอาเอา ก็ดึกทิมบ่ลูกโอ้เจ้า เข้าแล้วลูกเพื่อจะได้กินนะ อืม ยื้อได้ละ กระปูยามนี่มันก็มันแต่มันก็แซ่บแบบมันใหญ่เออ
อืม
หลังใช้เฮ็ดกระด้างน้ำ เพราะเขาอยากกินแกงนอนเล่าเว้าพิษหูอีเลยได้ไหมใหญ่ แกงแบบนี้แหละเอาน้ำมาน้ำมาแม่ทิ้งเอาน้ำมา เอาน้ำมาให้หลานเร็ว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 ให้แม่ทิ้งเอาน้ำมาให้หลานเร็วเด้แม่ทิ้งเอาน้ำมาให้หลานเลย ขอบใจแม่ทิ้งแม่ขอบใจเด้อว่าสิ เฮ็ดเนาะแม่เฒ่านาเจ้าเนาะเออแม่ตู้เฮ็ด ค่อยกินได้เลยอย่าสมัครเลย
ทำไปท่าเขาแกงเพื่อนก็จะกินไม่ได้
ค่อยจะว่าแซ่บค่อยว่าไปดีแซ่บซำนี่ จืดแห้งกะบ่บ่มีรสชาติเนาะถ้าพอชุมเฮาเนาะแม่ใหญ่เนาะ
อืม
คือว่าแล้วแม่เฒ่านาเราบ่เคยกินเผ็ด ขอบใจแม่เฒ่านานะ
อันน้อย
ขอบใจเด้อแม่ตู้
อันน้อยยาวจะมีเครื่องน้อย
ใช่อะไร
อ่า
ป้า โจเจ้าบ่เป็นโรคกระเพาะแล้วสากกันกินซำนั้นแล้วกินได้เลย
กินไหม
อืม
พอหันมาแห้งเนี่ย
แต่ใดบ้าล่ะบ่กิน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  กินมัน คอยเด้อกินสมัครได้ ทำเหมือนเจ้าดิเขาเอ้ย
แม่คือจะหมอยนะ
มอยว่ะลูก <laughs> ไม่พรมอยบ่ลูก แซ่บแท้ แกงใช้ผักขี้ส้มหลังผมเฮาเห็นแล้วบ่เนาะ เฮาไปหาหน่อไม้มาเลย น้องข้านางงามแทนน้ำว่าน้องกระบุม ได้คือจังสิไปเก็บเอา เพราะมันยังนุ่มอยู่หั่นน่ะ ผักอีส้มดังขมอะค่ะ แบบมันชุ่มมันห่มเนาะ มันเลยบ่แก่ไวปานใด อืมงามงาม เขาว่าคักเลย
น้องไม่อยากว่านะ
อืมน่าจะมาคือกันแหละ
ปลาไม่เอา
บ่ได้ดูดมันคันดูดก็ได้กินล่ะ
นั่นนี่ก็ยังนี่นะ กุ้งจริงกัน
มีเด้อ
กุ้งจริงกันใช่ไหม
มีแหละแม่ใหญ่เอ้ย กุ้งกิ่งมีอยู่ หนองอะน้ำน้ำโทมมันกระโทม
อืม
อืม
ปลาขึ้นไปหอยเนาะมันจะหอยกันเนาะ
แม่นน้ำโทมหมดแล้วค่ะ
อืม
แถวสหแปนบ่กล้าลงได้ย่าน เพียงคอพุ่นแหละแม่ตู่น้ำโทมมาแถวนะคะ
เอาไปพ้องว่าเขาจะเลย
แถว แถวแคมป์โพยค่ะ
นี่เนาะพังว่าเขาจะเลย
บ่แม่ตู่คันแม่นมัน มันแห้งแล้วก็ เขาก็วิทย์เอาได้แล้วแต่ห้ามบ่ได้ไปใกล้เนาะ คนไปหากินแล้วเขาวิทย์เอา
มันก็ยังงามเถิน
อืม ได้ลูกเราไปแล้ว คักเอาว่ะแซ่บแล้วมันชูเออมันชื่ออะไรขึ้น แต่ข้าวตะกี้อยู่แถวไร่แถวสวนน่ะ แกงบ้านเฮาน่ะแกงนอกแขมแกงนอนลาวสาบแล้วใส่ผักขะแยะนะแม่ใหญ่
อืมเห็นไหม
ก็จะหว่านเท้าให้นั่น
อืม
คือว่าแซ่บบริพ่อแม่แกงให้กินน่ะเออเพราะว่าไผ่ตู้เพิ่นก็เอาตัวมันกำลังเป็นดอกค่ะ
เพราะว่าแซ่บได้นั่นเนาะอ่ะ
ไผ่ตู้ฮะกำลังเป็นดอกงามๆพอเด้บ่แม่นได้ตัวมันแก่ได้
มาใส่ฮะ
เออมาแกงใส่หวายใส่อัน ทุตูนทุแห้วไม่ตู้ตูนหนูแล้วตามนั้นก็กินละยามเนี่ย
เขากินแกงเราเนี่ย
อืม
เขาเสียจ้ะ แกงนั่นอ่ะ
อะไรเขาจะมากินแกงหน่ออ้อยน่ะมันก็คล้ายๆกันกับเรามันส้มๆแซ่บ อ่ะ แต่ก็บ่เห็นแหละเมื่อกี้นี่บ่บ่ไปเหยียบซากระโตกค่ะ
เจ้าเจ้าเลยบ่
กินคือกัน
กินนั่นนี่เข่าใช่
คือเจ้าเนี่ยอืม
กินกินกิน
เลย
พริกนี่ก็กัดเนี่ย
ให้เฮานี่กัน
อืม
โอ้ไม่เท่านาเว้าในนี้ยังเว้า
อืม
คัดสะพอนเฮาชื่อแท้เรามักกินเผ็ด ปลานี่ไม่ได้ แซ่บมันไม่ถูกกินได้บ้ายไปเสีย จักจักมือแล้วแม่ใหญ่สิมาอีกบัดนี้เนาะ
กินข้าว ไป
กินข้าวดาว
กินข้าวแล้ว
เออ กินน้ำกันอีกแซ่บ จักมือเฮาสิเอาหน่อไม้แห้งให้แม่ตู้แกง เคยเฮ็ดอยู่บ่ล่ะไม้แห้งนะ อืมเขาจะมาเจ้าแกงลองเบิ่งจ้ะ เอ้ยเขาเอาให้ เขาซอยข้างในแล้วคือเขาเยอะซุปนี่ได้ไม่ใหญ่
อืม
แต่เขาจะไปตากเอามันแห้ง ถุงหนึ่งเราเอาให้แต่เขายังไม่ได้เฮ็ดแนวใดกินอยู่เออมันยังไงลูก
ไม่หยาบบ่
บ่ได้จะลาเขากินตะกี้กับมันก็ให้มันคือแกงหน่อไม้สดมันก็บ่อยากคือไปได้เนาะเอาเฮ็ดแม่เอาเฮ็ดให้กินตะกี้หัดแช่ก่อนแม่ตู่แช่ให้มันพืชแล้วก็ไปต้ม แล้วก็มาแกงมันก็อร่อยอยู่ได้แม่ใหญ่เอ้ย
เออ
ไปเอายังบ่ขอไปเอา
พอแล้วแม่ใหญ่พอแล้วได้
พอแล้วบ่
อืม อัดดึก นี่เอ้ยเอาให้ถุงหนึ่งอะนะเฮายังบ่ได้เฮ็ดอะไรกิน ตะกี้สิแกงใส่ขี้หอย แซ่บ
เขาหมายส้มกันจะหอย
เขามักมาชมมาแกง
แต่แม่เฮาเราอยู่เราให้เป็นกูนใหญ่ๆหั่นน่ะแบบกูนเนี่ยหั่นน่ะฮะ แล้วให้เป็นโด่งได้
อืม
เผาหน่อไม้บงอะเด้แม่ใหญ่ เผาเป็นโด่งมาแล้วก็
แซ่บดิ
เขาต้มน้ำน้ำเกลือได้แม่เฮาเฮาเห็นแม่เฮาเฮ็ดเฮาก็เฮ็ดก็สิได้คือกันเฮาว่ะจักปีก็เฮาสิเฮ็ดหน่อไม้กระสะลองเบิ่ง
เออ
แช่น้ำเกลือไปดวงรู้แหละบ่ได้เฮาจกได้เรามีแต่เอาไม้คีบเอาขึ้นมาเป็นหน่อเป็นหน่อยามนี่ก็แกงกินแซ่บแหละแกงหน่อไม้ส้มเป็นหน่อนะ
จักจะก่อนข่อย
จักบ่เจ้า อันนี้เราเฮ็ดเป็นโด่งแล้วได้แม่เฮา
จักเลย จักเลยว่าน้ำมันยังเหิงว่าน้ำชามห้อยเกลือจะหั่น ก็ว่ามันชมละแกงละแกงแค่ยังละแกง
เฮาน่ะมักกินเฮาคีบขึ้นมาเป็นโด่งกินกับป่นปูป่นปลาเฮาก็มักกินยำ
อืม อาจารย์ก็ได้ต้มซะก่อนนะ
อืม
มันชุก อันนี้น้องไม้ชมแกงใส่ผักใส่แกงใส่เราไม่อยู่นะมือถอยมือ
อืมเฮาไปอยู่เฮาก็สิกินแกงฝีมือแม่ตู้เนี่ยแล้วแต่เพิ่นมานี่แหละ
นั่นก็ นั่นก็เพื่อนแกงเขากินจนไม่อยากเช้า
แซ่บได้เราแกง อืม แล้วให้กินแซ่บไหมยาย คือไปสิแล้ว
อยู่ในเฮือนกับลูกเช้าชมเขาอีพังจุ่มเขาอีพันไม่พินเชิญเห็ดกินมีแต่เงาะ
ไม่ได้ไม่ดองไงบอก
อืม
อืมแล้วให้กินแซ่บเนี่ยก็จะให้เราเฮ็ดเนี่ย
บ่แซ่บก็เขาบ่เฮ็ดไปมาให้มันหน้าก็เท่ามัน น้ำในถ้าน้ำในเขาบ่เฮ็ดเขาใส่แม่เขาเป็นเฮ็ด
เออ <laughs> กินไม่ทันนะเฮากินเอากินเอา
เขา เอา
อืม บ่เข้าหีก็เตียวหนูเตียวใจยังบ่เหี่ยวเฮ็ดกลางคืนครับ ก็เตียวกระปูนกินหีกระปูน
เป็นเพียงไปอีพระเพียงเขาไปช่องมาจะต้องเห็นเม็ดสมอง
เนี่ยเขามาพูด
ไปช่องบ้าง
เฮ็ดนะลูกสร้างเพื่อบ่มี โอ้มือใหม่เพราะแล้วแม่ตู่บ่ได้กินมื้อนี้เฮาซื้อไปให้อยู่ดอก ซื้อ
โอ้ยไปเชื่อกับยาเลยเฮ้ย
บ่แล้วมันอ่อนหลายไปซื้อไปผากดูให้ได้กินอยู่
ยายายา ชื่อเพียง
มันเป็นหนาวแล้วมันจะบ่อ่อนมันเธอกับเขาหากันเฮ็ดไหมมันเป็นซ้ำมันเฮ็ดก่ะ ป้าแซ่บๆแล้วแกงใส่กระปูนาพี่น้อง จบคลิปกับป้าไว้ลูกคลิปให้ป้าแกงหน่อไม้ครบคลิปนะพี่น้องเมื่อในเราเห็นจนเบิดมาป้ากิน
มันความมันเลย
ฟังอีกเข้าค่ำเพิ่มทำเป็นตู้ให้แซ่บขอจบคลิปเท่านี้พี่น้องบ๊ายบายพี่น้องเป็นกำลังใจให้อีป้าเลยเด้ออีป้าไปขี่เอาเจอมาใหม่บอกเลยลูกไม่เข้าบอกกล้องไว้เป็นกำลังใจให้แม่ป้าไปเข้าในเด้อว่าสิกินข้าวกับหลานกระแซบมหาแซบหลานกระคำความทำพร้อมมันบ่ลูกอืมทางเด้อป้าอันนี้เปะบดลิ้นน้ำนี่แม่นี่นะ
ว่าสิกิน